เมืองโซนามาของอินเดีย รถบรรทุกคือสิ่งที่พบเห็นได้ทั่วไปในเมืองแห่งนี้ ในทุกวันรถบรรทุกนับสิบนับร้อยคันต่างมารวมกันที่นี่
รถบรรทุกที่นี่จะไปที่ไหนกันเหรอครับ
ไปที่เมืองเลนะครับ
เมืองเลเป็นเมืองที่สูงที่สุดบนความสูง สามพันห้าร้อย เมตรเหนือน้ำทะเล และเป็นจุดหมายปลายทางของเส้นทางสายไหม รถบรรทุกที่นี่ต่างบรรทุกผักและผลไม้คุณภาพดี มุ่งหน้าไปยังเมืองที่สูงที่สุด
ที่เลไม่มีของพวกนี้อย่างนั้นเหรอครับ
ไม่ครับ
ที่โน่นก็มีครับ
อ๋อมันมีด้วยเหรอ
ที่เราเอาไปส่งไง
อ๋อ
แม้แต่ฝูงแกะที่วิ่งบนทุ่งหญ้าก็ถูกบรรทุกขึ้นรถไปเมืองเล
เฮ้ยเฮ้ยมันหนีไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยรีบจับเอาไว้เร็ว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 รีบจับเอาไว้
เร็วๆจับไป
อ้าวอ้าวอ้าวตะเลิดเลยเออ
เร็ว เร็วสิ
เลเป็นหมู่บ้านบนภูเขาสีเขียวซึ่งเหมาะสำหรับการเลี้ยงแกะ
แกะตัวเมียน่ะเอาไปเพาะพันธุ์ส่วนตัวผู้ก็เอาไปกิน
ระหว่างที่ทุกคนกำลังเตรียมตัวไปเมืองเลก็มีลูกแกะตัวใหม่เกิดขึ้น เจ้าแกะน้อยเดินเตาะแตะมันถูกย้ายไปยังที่สูงก่อนสายสะดือจะหลุดซะอีก
ขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย
ไหวไหมเนี่ย
ไปหาเดินมารถบรรทุกแทนแล้วกันมาขึ้นไป
ก็จะเอา
เอาละเมื่อนำสิ่งของขึ้นรถครบแล้วก็ได้เวลาออกรถละค่ะ แต่ยังไม่ทันได้ออกตัวเหล่ารถบรรทุกก็มาเข้าคิวยาวเหยียด ด่านแรกที่พวกก็จะต้องผ่านไปก่อนจะออกไปจากเมืองโซนามาร์กนั่นก็คือด่านชั่งน้ำหนัก
ถ้าหนักเกินเก้าตันทางจะรับไม่ไหวนะครับเราจะต้องตรวจสอบเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนั่นเองแหละครับ
ขอติดรถไปด้วยได้ไหมครับ
ครับ
ทีมงานเองก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในคาราวาน
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากเลยครับ
และแล้วก็ถึงเวลาออกเดินทางกันจริงๆสักที ถนนหนทางปกคลุมไปด้วยฝุ่นจนมองไม่เห็นทางและก็ยังคงเป็นเช่นนี้ต่อไปไม่มีที่สิ้นสุด
จากนี้ทางจะอันตรายมากขึ้นอีกนะครับ
แล้วทางแคบก็ปรากฏตรงหน้านั่นคือทางหน้าผาหรือเปล่านะ ทีมงานแทบไม่เชื่อสายตา นี่เป็นทางช่องเขาที่อันตรายเป็นอันดับที่สิบของโลกเรียกว่าทางโซจิลา ซึ่งมีความสูงกว่า สี่พัน เมตรเหนือน้ำทะเล ในตอนแรกที่แห่งนี้ถูกสร้างให้เป็นกองกำลังทางทหาร ความเร็วที่จะผ่านไปได้อย่างปลอดภัยก็คือ ยี่สิบ กิโลเมตร และจะต้องมีสองคนต่อรถหนึ่งคัน
ทางนี้อันตรายไหมครับ
เวลาที่ขับมาที่นี่เราจะลืมทุกอย่างหมดเลยครับ เราจะต้องคิดถึงแต่พระอัลเลาะห์เพียงอย่างเดียวเท่านั้นแล้วก็อย่าเพิ่งชวนผมคุยได้ไหม
คุณปาดิสขับรถด้วยแววตาที่ดูกังวลผิดกับน้องชายที่เอาแต่ถ่ายรูปอย่างสบายใจ มัวทำอะไรอยู่ล่ะเนี่ย
ผมไม่เคยมาครับก็เลยถ่ายรูปเก็บเอาไว้นะครับ
น้องชายแท้ๆผมบอกว่าอยากจะมาที่นี่ดูนะครับ แต่เห็นแบบนี้ยิ่งทำให้ผมรู้สึกเป็นห่วงยังไงก็ไม่รู้
ความจริงแล้วที่แห่งนี้เป็นสถานที่ปีนเขาแถบยอดเขาหิมาลัยอันโด่งดังที่มีนักท่องเที่ยวมากันมากที่สุดในเดือนหกถึงเดือนเจ็ด แต่สำหรับคนขับรถบรรทุกที่ต้องทำงานหาเลี้ยงชีพและครอบครัวนั้นที่นี่เป็นเพียงถนนสุดอันตรายที่จะต้องระวังเสมอ ห้ามประมาทแม้เสี้ยวนาที สำหรับพวกเขาแล้วหากผิดพลาดเพียงเล็กน้อยนั่นอาจจะหมายถึงการตกอยู่ในอันตรายถึงชีวิต และเมื่อมีรถคันหนึ่งจอดพวกเขาก็จะต้องเสี่ยงอันตรายแล้วเบี่ยงรถออกไปด้านนอก แค่คิดภาพก็เสียวสันหลังวาบแล้ว
หรือมันว่าข้างหน้าจะมีอะไรบางอย่างนะ เห็นไหมข้างหน้า
แต่แล้วก็เกิดอะไรบางอย่างทำให้เหล่ารถบรรทุกจอดกันเป็นแถวยาว มันเกิดอะไรขึ้นกันนะ ทีมงานก็เลยตัดสินใจลงไปดูด้วยตัวเอง ทุกก้าวย่างนั้นเต็มไปด้วยความหวาดเสียว และแล้วเราก็ได้เจอรถที่จอดอยู่หน้าขบวนเป็นเพราะอะไรกันรถถึงไม่ยอมวิ่งไปข้างหน้าสักทีหนึ่ง เกิดอะไรกันนี่
ซ่อมได้หรือเปล่านะฮะ
ครับอีกไม่นานก็เสร็จแล้วครับ
เรื่องธรรมดาครับเพราะทางที่นี่ขรุขระรถคันอื่นย่อมเข้าใจดีเพราะว่ามันเกิดขึ้นกับพวกเขาได้เหมือนกันนะครับ
อันตรายนะดูข้างหลังให้ที
สถานการณ์สุดอันตรายที่เกิดขึ้นได้ทุกเมื่อบนทางแคบ โชคดีที่รถบรรทุกคันนี้ยังมุ่งหน้าไปยังเมืองสูงได้ต่อไป ทางโซจิลาแห่งนี้กว้าง สองจุดเจ็ด เมตรแต่แล้วรถทุกคันก็ผ่านมาได้อย่างปลอดภัยโดยใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมง
เรา ผ่านทางที่อันตรายที่สุดมาได้เพราะพระเจ้าครับ
เมื่อผ่านทางหน้าผามาได้เหล่าคาราวานรถบรรทุกก็มารวมตัวกันอีกครั้ง ที่หยุดรถแห่งนี้ก็คือสถานที่ตรวจสอบความปลอดภัย ตอนนี้พวกเขาเลยจุดอันตรายมาแล้วล่ะค่ะ
ที่เพิ่งผ่านมาก็คือทางที่แย่ที่สุดหากว่าเราไม่เช็คสภาพรถอาจจะทำให้รถมันเกิดปัญหาได้ในภายหลัง
หลังจากตรวจเช็คความปลอดภัยแล้วก็ได้เวลาออกเดินทางกันอีกครั้งหนึ่ง
พี่ครับตรงนั้นมีอะไรก็ไม่รู้ครับ
แต่ทว่าไม่นานเราก็เห็นรถบรรทุกไหลลงไปอยู่เบื้องล่าง
คนขับรถยังขับไม่แข็งเลยครับเลยตกลงไปเมื่อวานนี้เองครับ เขาถูกส่งไปโรงพยาบาลแล้วครับ
ความอันตรายยังอยู่แม้จะผ่านทางโซจิลาแล้ว แม้คนขับจะถูกช่วยเอาไว้ทันแต่รถบรรทุกกลับพังยับเยิน
ในปี สองพันเจ็ด เนี่ย ผู้ช่วยผมขับตกลงไป เก้าสิบ เมตรณตอนที่ผมกำลังงีบหลับอยู่ มันหนักมากครับจนรถพังไปหมดทั้งคันเลย แต่โชคดีที่ผมยังรอดมาได้
ครอบครัวไม่ห้ามเหรอครับ
โอ้ยก็ห้ามสิครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะไปทำงานอะไรนี่ ผมทำเป็นแค่นี้ จากนั้นก็เลยต้องซื้อรถคันใหม่ แล้วก็ทำงานนี้ต่อไป
สำหรับเขาแล้วแม้ที่นี่จะเป็นประตูสู่ความตายแต่ก็เป็นเส้นทางหากินเพียงหนึ่งเดียว
ใกล้ถึงแล้วครับ
ที่นี่คือสถานที่ที่คนขับจะได้พักผ่อนชั่วคราวหลังจากขับรถมากว่าหกชั่วโมง และเป็นช่วงเวลาที่พวกเขาจะได้ยืดเส้นยืดสายกันสักหน่อย เป็นเวลาพักผ่อนของเขากันล่ะ
ขับรถทั้งวันมันก็เหนื่อยครับ ก็เลยมาหยุดรถพักที่นี่ก่อนแล้วค่อยไปต่อกัน หวัดดีพวก
ที่นี่จึงเปรียบเสมือนจุดพักรถของรถบรรทุก
เป็นไงบ้างฮะ ผมจะไปดื่มชากับเพื่อนร่วมทางสักหน่อย
แม้จะแร้นแค้นแต่ก็เป็นที่ที่พวกเขาได้พักผ่อนชั่วคราว
เราจะพักกันที่นี่ครับมาแวะกินข้าวแล้วก็มาดื่มชา
ขอชาอีกแก้วด้วยครับ
ปลอดภัยไปอีกวันนึงนะ
ครับ
เพราะมีเพื่อนร่วมทางที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขด้วยกันทำให้พวกเขามีพลังในการขับรถอีกครั้งหนึ่ง
<laughs>
แล้วเข้ารีบไปกันต่อเถอะเร็ว
พวกเขามีเวลาพักผ่อนเพียงแค่สิบนาที คุณเบราฮาสและหลานรีบออกเดินทางอีกครั้งเพื่อให้ทันเวลาส่งสินค้า ทั้งคู่เป็นคู่หูซึ่งกันและกัน
ผมชอบขับรถนะครับ ผมเลยอยากจะเป็นคนขับรถบรรทุกแล้วขับรถไปทุกหนทุกแห่งในประเทศนะครับ
เมื่อยี่สิบปีก่อนในอาชีพนี้เป็นอาชีพที่ถือว่าน่าจะทำอีกอาชีพหนึ่งเลยล่ะครับ แต่ในสมัยนี้ทั้งค่าน้ำมันค่าครองชีพก็สูง ก็เลยมีเงินแค่พอเลี้ยงดูครอบครัวเท่านั้นเองครับ ผมก็เลยรู้สึกเป็นห่วงที่เขาอยากจะทำงานนี้นะครับมันอันตรายมากเลยครับ
หลานของเขาทำงานนี้มาสองเดือนและฝันอยากจะขับรถบนทางสายนี้ แต่นี่ เขากำลังพลอยหลับอยู่ใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยอย่าเพิ่งเผลอหลับสิ แบบนี้ฉันก็จะเผลอหลับไปด้วยดิ เออ
แม้ผู้ช่วยจะไม่ได้ขับรถเองแต่สิ่งที่ห้ามทำอย่างเด็ดขาดก็คือการนอนหลับ
ขอโทษที่หลับนะครับ
เออ
ผมจะตั้งสติ
จากนั้นไม่นาน รถบรรทุก ก็กลายเป็นห้องครัวกันละค่ะทีนี้ เห็นไหมคะ
เราจะทำเวลาเลยจำเป็นจะต้องมาทำอาหารกันในรถแล้วค่อยจอดพักกินกันนะครับ
เขาเตรียมวัตถุดิบต่างๆที่เตรียมมาจากบ้านก่อนออกเดินทางและลงมือทำ ทีมงานกำลังสงสัยอยู่ว่าเครื่องปรุงต่างๆนั้น อยู่ที่ไหนกันแน่ แค่เอื้อมมือก็จะพบกับเครื่องปรุงต่างๆซุกซ่อนอยู่ในรถราวกับมีเวทมนต์
พวกเรา จะเก็บเครื่องปรุงรส เอาไว้ภายในรถนี่แหละครับ
แต่การทำอาหารภายในรถที่วิ่งไปการหกเลอะเทอะก็คงจะเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
โอ้โอ้เยอะเกินไปแล้วโอ้โอ้โอ้
ด้วยเหตุนี้เวลาทำอาหารจึงต้องทำบางสิ่งอยู่เสมอ
ผมจะต้องคอยจับหม้อเอาไว้ตลอดสามสิบนาทีจนกว่าอาหารจะถูกปรุงเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ด้วยเหตุนี้เขาจึงจำเป็นจะต้องคอยดูเพื่อไม่ให้หม้อคว่ำจนทำให้เกิดอุบัติเหตุ ในที่สุดแกงกะหรี่หอมฉุยก็เสร็จเรียบร้อย เมื่อได้เวลาทานอาหารร่วมกันรถบรรทุกก็จะหยุดทำงาน
งั้นเรามากินกันตรงนี้สักพักกันแล้วกัน ว่าไง
ได้ครับ ได้เลยครับ
เออ
แม้จะต้องกินข้าวอยู่กลางถนนแต่เมื่อคิดถึงอาหารที่ถูกทำขึ้นภายในรถอันแสนคับแคบแล้ว มันกลับมีความหมาย เมื่อออกเดินทางก็ทำให้พวกเขาคิดถึงครอบครัวของตนเองอยู่ไม่น้อย พวกเขาจึงปลอบใจตัวเองด้วยอาหารเหล่านี้
กินเยอะๆล่ะ
เมื่อผ่านไปสิบวันเขาก็จะได้กลับไปหาครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง และแล้วก็มีแขกที่ไม่รับเชิญแวะเวียนมาหาอยู่ตลอดในช่วงค่ำนั่นก็คือความง่วง
ตอนกลางคืนทั้งมืดทั้งง่วงเหนื่อยจริงๆครับ ผมต้องแวงงีบหน่อยละ
ก็แล้วแต่พี่แล้วกันครับ วันนี้ขับรถทั้งวันคงเหนื่อยแย่แล้ว
เรากำลังจะไปที่ที่คนขับรถบรรทุกเขา นิยมไปพักกัน
ขบวนรถบรรทุกที่แยกย้ายกันเดินทางมาแสนไกลกลับมารวมกันที่นี่ราวกับนัดกันไว้ ที่แห่งนี้คือโรงแรมสำหรับพวกเขา เมื่อเอาเบาะหลังออกแล้วแล้วก็กางผ้าห่มก็จะได้เป็นที่นอนอันแสนอบอุ่นในคืนหนาวเหน็บ แต่พวกเขาก็มีเวลาเอนหลังเพียง สองถึงสาม ชั่วโมง
มีเวลาแค่สองชั่วโมง รีบนอนกันเร็วเข้าเร็ว
ฝันดีนะครับพี่
เออ ฝันดีน้องชาย
เช้าวันต่อมา ผู้คนไปที่แห่งหนึ่งทันทีที่ตื่นนอน เดี๋ยวนะ นั่นใช่ปั๊มน้ำหรือเปล่า นี่คือโรงอาบน้ำจากเครื่องสูบน้ำเพียงตัวเดียว
โอ้ยเย็นจริงๆเลยหน้าแข็งไปหมดแล้วเนี่ย
ที่ตรงนี้เป็นภูเขาสูงครับน้ำเลยโอ้โหเย็นมากเลยครับ แต่ก็ขอบคุณที่ยังมีน้ำให้เราได้ใช้นะครับ
เมื่อล้างหน้าด้วยน้ำเย็นจนตื่นตัว ทุกคนก็มาในร้านเล็กๆเพื่อทานอาหารเช้า
เชิญดื่มเลยครับ
นี่คือชาดั้งเดิมของอินเดีย ใจ แก้วเดียวนี้คืออาหารเช้าของพวกเขา
มาจิบชาเช้าๆกันนะครับ แม่หอมจริงๆครับโอ้โหหอมจริงๆครับ
ถึงมันจะน้อยไปสำหรับเป็นอาหารมื้อเช้า แต่ว่ามันมีรสหวานแล้วก็ทำให้รู้สึกมีแรง ตอนนี้เรามาถึงเลกันแล้วครับ การเดินทางของเราก็จบลงแล้ว ข้างหน้านี่แหละครับ
ในที่สุดเราก็มาถึงเมืองที่อยู่เหนือเมฆเมืองเล ที่นี่จะมีหิมะในหน้าหนาว รถบรรทุกเหล่านี้จะมาที่เลได้อีกครั้งก็คือเดือนพฤษภาคม นี่คือ ของล็อตสุดท้ายของปีนี้
เอาของนั่นมาเพิ่มอีกสองลังก็พอนะ
หลังนี้เหรอครับครับ
เออ
เอามาเลยครับนี่
ทางโซจิลาที่ถูกเรียกว่าเป็นทางแห่งความตายที่ปลายทางนี้มีผู้คนอาศัยอยู่
เมื่อหิมะแรกในเดือนตุลาคมตก สินค้าก็จะมาส่งไม่ได้เราเลยรู้สึก ขอบคุณที่มาส่งของให้เรานะครับ
ต้องขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้ผมขับรถมาส่งของให้กับ ผู้คนที่นี่อย่างปลอดภัยและผมก็เชื่อว่าพระเจ้าก็จะคุ้มครองเราในขากลับด้วย